สูตรลับชงกาแฟจากหม้อต้ม Mokapot สวัสดีค่ะ เอกานะคะจาก Hipcof ค่ะ คลิปนี้นะคะ เอกาจะมารีวิววิธีการต้มกาแฟจากหม้อต้มกาแฟ Mokapot แบบที่ใช้ฟิลเตอร์กรองกับแบบที่ไม่ใช้ฟิลเตอร์กรอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอสเปรสโซ่ช็อตที่ใช้ฟิลเตอร์กรองกับเอสเปรสโซ่ช็อตที่ไม่ใช้ฟิลเตอร์กรอง ความแตกต่างของน้ำกาแฟที่ได้เนี่ยมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราเลือกใช้นะคะเมล็ดกาแฟของแบรนด์ Hipcof ค่ะ ซึ่งเป็น Special Coffee เป็น Premium Blend นะคะ ระหว่างอาราบิก้าและโรบัสต้าจะมีความหอม มีความละมุน แล้วก็มีความเข้มข้นมากๆเลยนะคะอ่ะดูได้เลยค่ะ แค่เปิดมาเนี่ยคือกลิ่นกาแฟแบบหอมแบบฟุ้งขึ้นมาเลยนะคะ ไม่ไหวไม่ไหวนะคะอ่ะมาจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาบดกาแฟกันค่ะวันนี้นะคะเราเลือกใช้เป็นตัวเครื่องบดมือหมุนตัวนี้นะคะเราก็จะปรับเฟืองให้หน้าตาเมล็ดกาแฟที่บดออกมาเนี่ยเหมือนกับเม็ดทรายก็คือไม่ละเอียดมากแล้วก็ไม่หยาบมากจนเกินไปนะคะ ใส่ลงไปให้เต็มเลยนะคะก็จะประมาณนี้ เห็นไหมคะจากนั้นนะคะเราก็จะทำการบดกันเลยค่ะ หมดแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้เมล็ดกาแฟเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เลยเมล็ดกาแฟบดที่ได้นะคะก็จะมีหน้าตาหรือว่า texture เนี่ยเหมือนกับเมล็ดทรายนะคะที่เราไปเที่ยวทะเลนั่นเองนะคะก็จะมีความแบบว่าหยาบๆแล้วก็ไม่ละเอียดมากจนเกินไปซึ่งเมล็ดกาแฟในลักษณะแบบนี้เนี่ยเหมาะกับการต้มกาแฟในรูปแบบ Mokapot มากๆเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเราได้เมล็ดกาแฟบดนะคะจำนวน สิบหก กรัมทั้งหมด สอง แก้วเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะมาตวงน้ำกันค่ะ เราจะตวงน้ำนะคะใส่หม้อต้มกาแฟด้านล่างนะคะเราจะตวงทั้งหมด สอง หม้อเลยค่ะ ซึ่งน้ำร้อนนะคะเราก็จะใช้ระดับใต้วาล์วค่ะเราจะใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเรามาตวงหม้อที่สองกันค่ะ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมานำผงกาแฟที่เราบดเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ที่ตวงไว้เนี่ยใส่กรวยกรองกาแฟค่ะ เราจะเอากรวยกรองกาแฟนะคะอันที่หนึ่งนะคะใส่ลงไปในหม้อต้มแรกเลยค่ะใส่ลงไปเลยนะคะ ใช้ tamper เหมือนเดิมค่ะ กดเบาๆนะคะ ไม่ต้องแน่นมากนะคะค่ะหม้อที่สองค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบหม้อต้ม Moka Pot กันค่ะ ซึ่งหม้อแรกนะคะ จะเป็นหม้อที่เราใช้แผ่นฟิลเตอร์กรองนั่นเองค่ะ สำหรับแผ่นฟิลเตอร์กรองนะคะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ หรือว่าร้านกาแฟนะคะ หรือว่าในเว็บ Shopee Lazada นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้หมดเลยนะคะ จะเป็นกล่องหน้าตาแบบนี้ แล้วก็จะมีหลายขนาดมากๆเลยนะคะ จะมีทั้งสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลนะคะ แกะกล่องออกมาหน้าตาแผ่นกรองจะเป็นแบบนี้ค่ะ เราใช้หนึ่งแผ่นนะคะ ต่อกาแฟหนึ่งหม้อค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำแผ่นฟิลเตอร์กรองตัวนี้นะคะ ไปจุ่มน้ำค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จุ่มน้ำเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เอาฟิลเตอร์ที่จุ่มน้ำนะคะ แปะลงไปตรงส่วนหม้อต้มด้านบนค่ะ แบบนี้ จากนั้นนะคะเราก็จะมาประกอบหม้อต้มเข้าด้วยกันเลยค่ะ หม้อนี้นะคะเป็นหม้อที่หนึ่งจะเป็นหม้อที่ใช้แผ่นฟิลเตอร์กรองค่ะ เริ่มเลย สำหรับไฟนะคะที่ใช้ในการต้ม Moka Pot นะคะ เราก็จะใช้เป็นไฟปานกลางนะคะ ไม่แรงมากแล้วก็เปิดฝาทิ้งไว้แบบนี้นะคะ เราจะได้เห็นน้ำกาแฟนะคะ ส่วนระหว่างที่รอนะคะ เราก็จะมาประกอบหม้อต้มหม้อที่สองนะคะ ซึ่งหม้อนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้แผ่นฟิลเตอร์กรองนะคะ ระหว่างที่เราปิดหม้อนะคะ เราก็ดูนะคะตัวกาแฟไปด้วยนะคะ ดูกาแฟที่เราตั้งไว้นะคะ หม้อที่หนึ่งไปด้วยนะคะ หม้อที่สองเดี๋ยวเราจะมารอกันค่ะ ได้น้ำกาแฟเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่าเอสเปรสโซ่ช็อตนะคะ เราก็จะปิดไฟค่ะ แล้วก็ปิดฝาหม้อค่ะสำหรับหม้อแรกนะคะ เป็นหม้อที่เราใช้แผ่นฟิลเตอร์กรองค่ะ เดี๋ยวเราจะพักทิ้งไว้ก่อนนะคะ แล้วเราจะเอาหม้อต้มกาแฟ Moka Pot หม้อที่สองนะคะ เป็นหม้อที่ไม่ได้ใช้แผ่นกรองนะคะ ไปตั้งไฟค่ะ เพื่อให้ได้น้ำกาแฟหรือว่าเอสเปรสโซ่ช็อตนะคะอ่ะตั้งเลย และเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะสำหรับความแตกต่างของการต้มกาแฟที่ใช้แผ่นฟิลเตอร์กรอง กับการต้มกาแฟที่ไม่ใช้ฟิลเตอร์กรอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะเพื่อนๆค่ะ หม้อที่สองเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟนะคะ เราก็จะได้เอสเปรสโซ่ช็อตหรือน้ำกาแฟนะคะสำหรับหม้อนี้นะคะ เป็นหม้อที่เราไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์กรองนะคะอ่ะสองหม้อนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเปิดฝาให้ดูแบบนี้นะคะ มีความหอมของกาแฟเหมือนกันนะคะ แต่มันมีความแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ มา เดี๋ยวเราจะเทให้ดูกันเลยนะคะ เราจะเทพร้อมกันสองหม้อเลยนะคะ ฝั่งนี้เนี่ยเป็นฝั่งที่ใช้ฟิลเตอร์กรอง แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยเป็นฝั่งที่เราไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์กรองค่ะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำกาแฟออกมาดูกันเลย เริ่มเลยนะคะ นี่นะคะ นะคะอ่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์นะคะกันว่าความแตกต่างกันมันแตกต่างกันยังไงบ้าง แก้วนี้นะคะเป็นแก้วที่เราใช้นะคะแผ่นกรองหรือว่าฟิลเตอร์เนี่ยในการต้มกาแฟนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเราดูด้วยตาเปล่าตรงนี้น้ำกาแฟหรือว่าเอสเปรสโซ่ช็อตที่ได้เนี่ยมันจะมีความเนียนและมีความละมุนมากที่สำคัญ มันจะไม่มีเศษหรือว่าผงของเมล็ดกาแฟบดเนี่ยออกมาเลยสำหรับหม้อที่ใช้แผ่นกรองนะคะ ส่วนแก้วนี้นะคะเป็นแก้วที่เราไม่ได้ใช้แผ่นกรองหรือว่าฟิลเตอร์ในการต้มนะคะ หม้อนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยมันจะมีพวกเศษแล้วก็ผงของเมล็ดกาแฟ เป็นแบบผงเล็กๆนะคะของเมล็ดกาแฟบดแบบว่ามีอยู่เล็กน้อยนะคะ ก็อยู่ประมาณก้นๆแบบนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าความแตกต่างนะคะในการต้มกาแฟจาก Mokapot เนี่ยแตกต่างกันจริงๆ ระหว่างหม้อที่ใช้ฟิลเตอร์กรองกับหม้อที่ไม่ใช้ฟิลเตอร์กรองนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะลองทำเป็นเมนูเอสเปรสโซ่เย็นนะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาดูกันถึงความแตกต่างนะคะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเอสเปรสโซ่ช็อตเนี่ยหรือน้ำกาแฟเนี่ยมันเป็นสีดำนะคะ มันก็เลยกลืนไปหมดเราก็เลยไม่เห็นว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะอ่ะมาดูกันเลยค่ะสำหรับแก้วแรกนะคะ เป็นแก้วที่เราใช้แผ่นกรองนะคะ แก้วนี้เนี่ยจะเป็นแก้วที่ไม่มีเศษแล้วก็ไม่มีผงของกาแฟเลย เป็นแก้วที่ได้น้ำกาแฟหรือว่าน้ำเอสเปรสโซ่เนี่ยแบบเพียวๆไม่มีเศษไม่มีผงเลยเห็นไหมคะ เราสังเกตที่ก้นแก้วได้เลยนะคะ มันจะไม่มีผงอะไรเลยอ่ะ ส่วนแก้วที่สองนะคะ เป็นแก้วที่เราไม่ได้ใช้แผ่นกรองค่ะ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นเลยนะคะว่าที่ก้นแก้วเนี่ยเห็นไหมคะ มันจะมีเศษแล้วก็ผงของเมล็ดกาแฟบดเนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะนะคะ แล้วก็เนี่ยข้างๆเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นด้วยว่ามันมีเศษมันมีผงของกาแฟบดนะคะ นี่คือความแตกต่างนะคะ ของการต้มกาแฟจากหม้อโมก้าพ็อตแบบที่ใช้แผ่นกรองกับแบบที่ไม่ใช้แผ่นกรองหรือว่าฟิลเตอร์นั่นเองค่ะ เห็นไหมแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ระหว่างสองแก้วนี้ แก้วนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กาแฟบดเนี่ยหรือว่าผงหรือว่าเศษกาแฟเนี่ยแทบจะไม่มีเลย คือมันมีแบบเล็กน้อยมากแบบประมาณเม็ดถึงสองเม็ด แต่สำหรับแก้วนี้นะคะ เห็นไหมถ้าเพื่อนๆเห็นนะ มันอยู่ตรงก้นเนี่ยเต็มเลย อันนี้เนี่ยก็คือข้อแตกต่างนะคะของการต้มกาแฟจากโมก้าพ็อตสองแบบ แบบแรกคือใช้แผ่นกรองหรือฟิลเตอร์ กับแบบที่สองคือไม่ใช้แผ่นกรองหรือว่าฟิลเตอร์นะคะ เพื่อนๆก็คงจะเห็นข้อแตกต่างแล้วนะคะ ต้องบอกว่าเจ้าฟิลเตอร์หรือว่ากระดาษกรองตัวนี้เนี่ยมันมีข้อดีมากๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยว่าแผ่นกรองเนี่ยจำเป็นต้องใช้หรือเปล่า เวลาต้มกาแฟจากโมก้าพ็อตทำไมต้องใช้ มันมีข้อดีมันมีข้อเสียยังไงนะคะ วันนี้เนี่ยก้าก็ทำให้เห็นแล้วก็รีวิวให้เห็นถึงความแตกต่างของทั้งสองแบบแล้ว แบบที่ใช้กับแบบที่ไม่ใช้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก้าก็รีวิวนะคะ ความชัดเจนของการต้มกาแฟจากโมก้าพ็อตแบบใช้แผ่นกรองกับไม่ใช้แผ่นกรองแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าแผ่นกรองเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญนะคะ ในการต้มกาแฟในรูปแบบของโมก้าพ็อตเพื่อนๆลองนำไปใช้กันดูนะคะ หรือไปลองทำเปรียบเทียบเหมือนกับก้าก็ได้นะคะสำหรับหม้อที่ใช้ฟิลเตอร์กรองกับหม้อที่ไม่ใช้ฟิลเตอร์กรองนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็กด subscribe ให้กับ channel เราด้วยนะคะ